โอ้โหหน้าหน้า
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะพัสดุกันนะคะ
หน้าตาส้ม
เป็นพัสดุน่าจะขนมกระดาษ
โอ้โหเหงื่อเต็มตัวเลย
นี่นะคะ
มันระเบิดตั้งแต่บ่ายหนึ่งใช่ไหมเขาเพิ่งจะประกาศ
จากร้านชวานะ แต่ว่า
ให้หยุดให้เลิกเรียนแล้วกลับบ้าน
อืม นะคะ คือจริงๆร้านชวามันมีนะ แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วนะคะเพราะร้านชวารับมาแค่ไม่กี่ห่อเองนะคะ แล้วก็สั่งมาน่าจะสามห่อนะคะ กล่องขนาด A สั่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่งสี่สิบสองบาทนะ กัดเชือกกันดูได้ไหม กรรไกรคมมากเลยค่ะ โคตรคม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วฮะ เริ่มแล้ว
อาจจะ
มาเอาความมา
นี่มันเป็นกล่องอ่ะ คือ
อ่า
มันยับยับมากเลย
อืม
เดี๋ยวแกะตรงนี้กันนะคะ
แดง
ไม่เห็นของ ยัง เดี๋ยวขออนุญาตไปแกะกันนะ
แล้วทำไม
อืมหกตรงไหน
บอกให้นี้เสื้อน้องไปโดนแล้วมาเช็ดผมหัวแดงเลย หายแล้ว
แล้วทำไมไม่จัดเทปให้มันสะอาด
ตรงไหนอะ
เช็ดไปแล้ว
นะคะเราสั่งมาสามรส อันนี้เป็นรส ผลไม้รวมนะคะ แล้วก็เป็นรสสตรอเบอรี่
เท่ากับร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบอะค่า
อันนี้
ร้อยหกสิบ
รสแอปเปิ้ล แม่หนูสั่งองุ่นมาไม่ใช่เหรอ แม่สั่งแอปเปิ้ลมาให้เหรอ
ไม่รู้สีเขียวมันอะไรอ่ะ
ก็หนูบอกพี่เขาว่าเอาองุ่นพี่เขาเอาแอปเปิ้ลมาให้
หนูเป็นคนสั่งเองไม่ใช่เหรอรถอ่ะ
ก็ใช่ไงหนูบอกว่าเอาผลไม้รวมสตรอเบอรี่อันนี้ถุงอะไรไม่รู้นะ ถุงคือของแถมมาแล้ว แค่สามอย่างนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะ
ก็หลับอย่างนี้เลย
มันไม่นอนเลยวันเนี้ย
ผมแต่ไม่เก็บจานเลย
สีคือชอบมากอ่ะ
นี่ไงให้ดูนี่ไง
สิบสองแผ่น
พรุ่งนี้จะนอนแล้วแม่
แคเบิล
แม่
อู้ขึ้นมาก็ตื่น
อุตส่าห์
พา
แล้ว
อุตส่าห์ว่าจะ
เพีย
ไม่ต้องหรอก
พยายามพยายามความพยายามของ
อาพเพีย
ไม่เอา
อะไรไม่รู้อ่ะ
เอาเปขึ้นมาเดี๋ยวโยกเอง
ทุตตี้ฟรุตี้นะคะกัมมี่
ความพยายามของปอมจะสำเร็จแล้วแม่แม่มากด
อันนี้ เออไม่เป็น โอ้อะไรไม่รู้อ่ะ
มาดันเปแล้วลูกนะเดี๋ยวมาก็จะมาปูต่อเลย
อันนี้ รสแอปเปิ้ลนะคะ
ระเบิดตุ้มตุ้มระเบิดตุ้มตุ้ม
ก็คลิปสั้นมาก
มัน มันขี้ไหม
เดี๋ยวเราจะไปชิมคลิปหน้านะคะก็ตอนนี้ขอเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน
คืนตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
บ๊ายบาย
มันอึดอัดท้องมันเนี่ย